สวัสดีครับ อยู่กับผม Capa Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับคำอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่าการ์ดจอของ Nvidia นะครับ แล้วก็ จะมาสอนดึงประสิทธิภาพ ของเกมที่เราเล่นให้มากขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะได้ส่วนใน FPS ที่มากขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าได้เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คลิกขวาที่ Desktop นะครับ แล้วก็มาที่ Nvidia Control Panel นะครับ อย่างแรกมาที่ Adjust Image Setting with Preview นะครับ ของใครที่ปรับเป็น Let the 3D Application นะครับ อันนี้มันเป็นการตั้งค่ามาตรฐานของโรงงานมานะครับ เป็นการตั้งค่าที่แบบบางอย่างเราไม่อยากได้แต่มันก็ตั้งมาให้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นฐานของเขา อันนี้เราจะไม่เอานะครับ ตอนนี้เห็นทุกคนจะเห็นว่าภาพมันเนียนเห็นไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรับให้เนียนเหมือนมันได้ แต่ว่าสเปค การกินสเปคก็คือจะต่ำลงนะครับ ก็คือมาเลือกเป็น UC อันนี้นะครับ แล้วก็ปรับมาเป็น performance นะครับ จะสังเกตได้ว่าภาพมันจะกลายเป็นภาพแตกนะครับ ภาพขอบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอันที่ 2 นี้นะครับ เพราะว่าพอเราปรับ Manager 3D Setting เสร็จเนี่ย ไอตัวที่เราเรียกเนี่ย อันที่ 3 เนี่ย มันจะเด้งมาหัวข้อที่ 2 แทนนะครับ กด apply ไปเลย คราวนี้เรามาตั้งค่าเองนะครับ มาที่ Manager 3D Setting นะครับหัวข้อแรกคือการปรับภาพเงาให้มีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับปรับเอาคร่าวๆพอนะครับ ก็ ใครอยากปรับก็ปรับนะครับ ถ้าปรับเป็น performance ก็จะได้แสงเงาที่ดีขึ้น กินสเปคนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ Clarity นี่ ตัวนี้จะเป็นปรับให้มีน้ำมีนวลมากขึ้นอ่ะ อีกระดับหนึ่งเลยครับ แต่ว่าก็จะกินสเปคเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้จะปรับไม่ปรับไปคิดเอาเองนะครับ ของผมลอง test แล้วนะครับ เกม ของผมเป็น Last Man นะฮะ แล้วก็ FPS จาก 90 นะครับ พอปรับเป็นตัวนี้ไปเนี่ย FPS ผมตกไปประมาณ 15จาก 90 เนี่ยจะตกเหลือประมาณ 75-80 นะครับ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะเกินไปนะครับ แต่จะได้ภาพที่มีอรรถรสมากขึ้น อันนี้ก็ไปคิดเอาเองนะครับ ผม ปรับเป็น off ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ ไอตัวเนี้ยเหมือนเป็นการเบลอภาพระยะใกล้ระยะไกลครับเหมือนเวลาเราเล่นเกมแนวยิงอยู่แล้วเราซูมเข้าไปเพื่อจะยิงใครคนหนึ่งนะครับ ฉาก background หลังถ้าเราปรับเป็น off มันก็จะเบลอนึกออกปะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น 8x 16x อย่างเงี้ย เวลาซูมไปภาพมันก็จะคมชัดขึ้น ก็กินสเปคหน่อยเดียวนะครับ ลองไปปรับดูนะครับ แต่ผมปรับเป็น off แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ผมไม่รู้คืออะไรนะครับ ต่อมาแกมมาตัวนี้ไม่อธิบายนะครับคร่าวๆอธิบายคือเหมือนตัวข้างบน นะครับ เหมือนตัวข้างบนแต่ไม่กินสเปค ปรับเป็น on ได้ งงปะเออ มีปรับเงาให้มีเงามากขึ้นอะไรเงี้ย เกี่ยวกับตัวเกมอะ แต่ว่าไม่กินสเปค ไอตัวนี้ถ้าปรับจะกินสเปคเล็กน้อยแค่นั้นเอง อันนี้ผมปรับเป็น on ต่อมาตัวนี้ เหมือนกันกับตัว ไอตัวเนี้ย เนี่ย เวลาซูมภาพไปมันจะคมชัดมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครจะปรับให้ภาพข้างหลังมันเวลาซูมไปแล้วชัดมากขึ้นระยะไกลชัดมากขึ้นก็มาปรับเป็นเนี้ยครับ อันที่2เนี่ยผมไม่รู้อ่านว่าอะไร แล้วก็มาปรับไอ้ตัวเนี้ยเป็น 8x มันไม่ได้กินสเปคมากมายนะครับ ไม่ต้อง ไปคิดว่ามันกินสเปคนะตัวเนี้ย เพราะว่า คนส่วนใหญ่อะที่เลือกไม่ปรับเนี้ยคือไปดูใน YouTube ไงเข้าใจปะไปดูในคลิปคนอื่นอะแล้วเห็นเขาไม่ปรับกันก็ไม่กล้าปรับ คือกลัวคิดว่าไม่กินสเปคไงจริงๆไม่ได้กินนะครับ แต่ผมก็ไม่ปรับนะ เพราะผมไม่ได้ซีเรียสตัวนี้ ผมก็ปรับเป็น off เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งนะครับสองตัวนี้ไม่ต้องมายุ่ง มาดูที่นี่ครับ maximum pre-render frame นะครับ ก็คือ คร่าวๆ อันนี้มาตรฐานเหมือนกัน ตั้งค่าจากโรงงานมา ต่อมาเนี่ย ไอ้เลข1เลข4เนี่ย พูดง่ายๆ สั้นๆ ถ้าปรับเป็น4เนี่ย มันจะเยอะใช่ไหม เลขมันเยอะเนี่ย คือ ประมวลผล ให้ภาพออกมา smooth มากขึ้น ก็คือภาพสวยขึ้น แต่ ผลเสียคืออาการ lag ที่ตามมาคือ FPS ตก FPS ตก แต่ว่าถ้าใครคอมแรงก็ปรับ 4 ไปเลย นึกออกปะแต่ถ้าคอมไม่แรงก็มาปรับเป็น 1 ของผมแนะนำให้ 1 นะ อันนี้ผมแนะนำนะ เพราะว่า มันจะส่งผลให้ภาพออกมา ไม่ได้กับสวยอ่ะ เออ ไม่สวยอ่ะ แต่ว่า frame rate เรามากขึ้นอ่ะ เออ ก็คือปรับเป็น 1 ไป แล้วก็ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับหน้าจอเรานะครับ อันนี้ผมไม่อธิบาย กดเป็นตัวนี้ไปเลย เพราะว่าจะเป็นจอเดียวหรือ 2 จอ ถ้าเราเลือกเป็นตัวนี้มันจะตั้ง auto ให้ แล้วก็หัวใจหลักนะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เลยที่เพิ่มประสิทธิภาพเกมให้สูงขึ้นนะครับ อาจจะได้ FPS ที่มากขึ้นหน่อยเดียวนะครับ แต่ก็ยังช่วยได้ ปรับเป็น Perform Maximum Performance นะครับ คือการดึงประสิทธิภาพแบบ Maximum อ่ะ เออ Full อ่ะ Maximum เลย ปรับเป็นนี้ไปเลย ไม่กิน frame rate แน่นอนนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร ผมปรับ off ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ปรับ off ก็ได้ แล้วก็ ตัวนี้ผมไม่ยุ่ง ไม่รู้ว่าคืออะไร ต่อมาหัวใจหลักอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งปรับเป็น High Performance นะครับ ปรับให้ประสิทธิภาพการทำงานของ ไม่ใช่ CPU ของการ์ดจอดึงแบบสูงสุดได้ประสิทธิภาพสูงสุดไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้คืออะไร ปรับ off ก็ได้ on ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วครับ ต่อมาตัวหลัก 2 ตัวนี้ห้ามปรับ on เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมลอง test แล้ว FPS แบบตกกระจายเลยอะ FPS แบบตกมาก ปรับเป็น off ไปนะครับ แล้วก็กด apply ต่อมานะครับ อันนี้นะครับ config อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่เห็นเขาบอกว่า มันจะดึงประสิทธิภาพ ของตัว เหมือนว่าให้ CPU มาทำงานหนัก หรือว่าจะให้การ์ดจอมาทำงานหนักอะประมาณเนี้ยนึกออกปะแต่ถ้าใคร CPU แรงก็ใช้ CPU ใครใช้การ์ดจอแรงก็ใช้การ์ดจอไปก็แค่นั้น แต่แนะนำก็คือตั้ง auto เพราะตั้ง auto คืออะไร ถ้าเราเลือก CPU เหมือนการบังคับว่าเราต้องเลือก CPU เท่านั้นเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนเป็น CPU เห็นปะ ถ้าเราเลือกที่ GeForce เนี่ย มันก็จะเป็นการ์ดจออะเราบังคับการ์ดจอแน่นอนอะแต่ถ้าเรา auto เนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่า มันแนะนำให้ไปที่การ์ดจอว่าการ์ดจอเราแรงกว่านะครับเนี่ยอย่างเช่นเราเลือก CPU ใช่ไหมพอเรา auto ปุ๊บเนี่ย การ์ดจอเราแรงกว่าครับมันบอกว่าการ์ดจอแรงกว่าเราก็เลือกไปที่การ์ดจอกด apply คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าเบื้องต้นต่อมานะครับ ประสิทธิภาพของเกมมากขึ้น มาที่ Manager 3D นะครับ แล้วก็มาที่ Program Setting นะครับ อันนี้เพิ่มประสิทธิภาพเกมได้เยอะเยอะมากนะครับ เพราะว่า หัวข้อแรกเนี่ยมันเป็นแบบโดยรวมไง แต่อันนี้คือเราเจาะจง อันนี้เกมที่เราเล่นเกมอะไรเราก็กด add ไป แล้วเราก็หาว่าเราเล่นเกมอะไรนะครับผมเป็น Last Man ผม add มาแล้วเป็น Last Man ผมก็เลือก Last Man ปุ๊บ ทีเนี้ย เดี๋ยวผมรีให้ดูก่อน อันนี้ผมรีแล้วนะ เนี่ยสังเกตเลยมันจะแนะนำนะครับ ว่าเป็นอะไรอะไรอะไรยังไงนะครับ แล้วก็คงตั้งตามของมันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยตั้งเป็น1นะครับ เหมือนที่ผมบอกคือ frame rate เราจะFPS เราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย ตั้งเป็น1แล้วก็ตัวเนี้ยเหมือนกัน power manager อะไรเนี่ย management อะไรเนี่ย อันเนี้ยปรับเป็น perform maximum performance นะครับ แล้วก็ texture ของ Quality ตัวเนี้ยปรับเป็น high performance นะครับ คร่าวๆก็4ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด apply ไป เท่านี้นะครับ ประสิทธิภาพของการทำงานก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคนบางคนน่ะ ไปดูคลิปอื่นน่ะ แล้วเขาสอนน่ะ ไอหัวข้อที่2เนี้ยมันจะมีให้เลือกเห็นปะนึกออกปะมันจะมีให้เลือกอีกอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ยเลื่อนลงมาจะอยู่ตรงหัวข้อที่2เนี่ย แล้วพอกดลงมาปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือก3อันเป็น high performance หรืออะไรอ่ะ แต่ของเรามันไม่มีไง ของเรามันไม่มีเราก็ต้องมาตั้งตรงนี้เอง นึกออกปะครับ เนี่ย พอเราตั้งแค่2ตัวเนี้ย คือเราก็เหมือนเขาแล้วอะครับ แล้วเราก็กด apply ไป แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าเบื้องต้น คือเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อธิบายข้างต้นเกี่ยวกับ การปรับของไอ้ตัวเนี้ย ไอ้การ์ดจอตัวเนี้ย คือ อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปตึงเกินนะครับ เพราะว่าการที่เราจะปรับเนี่ย ถ้าเราไปดูตามคลิปคนอื่นเขาบอกว่าโหปรับแบบ FPS พุ่งลื่นหัวแตกหัวแตนนั่นคือมันไม่จริงนะครับ เพราะว่าการที่เขาปรับของเขาอย่างนั้นน่ะ คือคอมเขาอ่ะหนึ่งเลยต้องแรง FPS มันก็เลยสูงนึกออกปะเราลองคอมกากดิแล้วเราไปปรับตามอ่ะมันก็ไม่ใช่ไงคอมเรามันก็กากเหมือนเดิม อย่างแรกเลยถ้า FPS อยากสูงเราก็ต้องอัพคอมครับ แต่ว่า คืออยากแค่เปลี่ยนความคิดไงไม่ใช่ว่าคอมเราไม่ดีแล้วเราก็ไปตั้งตามแล้วมันจะแรงมันไม่ใช่ครับอันนี้คือความคิดที่ผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกเขาสอนผิดนะคนในคลิปอะแต่หมายถึงความคิดของเราที่จะไปทำตามเขาอะคือผิดนะฮะเราต้องมาดูว่าอะไรคืออะไรแล้วก็มาตั้งค่าเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าที่ผมปรับภาพอย่างเงี้ยปุ๊บ เดี๋ยวให้ไปดูเลยว่าการทำงานของประสิทธิภาพของ Last Man ผมนะครับ ปรับภาพ low กับปรับภาพ ultra เลย สูงสุดเลยกับ low สุดต่ำสุดกับสูงสุด ประสิทธิภาพของ FPS เท่ากันเลย ลองไปดูกันนะครับ ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Last Man แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูFPS กันนะครับ อันนี้คือผมปรับภาพ low นะ นี่ดูได้เลย low หมดเลยนะครับ ด้านซ้ายหมดเลย แล้วมาลองดูที่ FPS นะครับ FPS นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6 7 70ถึง90 นะครับ เห็นไหมครับ เห็นปะแต่พอเวลาเราวิ่งเนี่ย FPS มันจะต้องตกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หน่วงแล้วมันก็ไม่ได้แหลกนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือปรับภาพ low นะครับ หันซ้ายหันขวาคือไม่มีความแหลกเลยนะครับ อันนี้คือมันเพิ่มประสิทธิภาพแล้วอะเนี่ย คือ FPS จะตกอยู่ที่ประมาณ 60 70 เห็นปะ50 60 70 แต่คือ FPS ไม่ตก นี่คือภาพ low นะ ภาพ low นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดช็อตไปที่ภาพ high กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดช็อตไป ครับผม แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโหมด High แล้วนะครับ ปรับเป็นภาพโหมด High หมดเลยนะครับ ดูนะครับ อยู่ด้านขวาหมดเลยนะครับ แล้วเรามาลองดู FPS กันครับ ด้านขวาบนนะ ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรกับปรับภาพ low เลยนะครับ เพราะว่าคนชอบคิดไปเองไง ว่าปรับภาพ low แล้วว่ามันจะทำให้ FPS เพิ่มขึ้นนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันอยู่ที่การใช้การ์ดจอให้เป็นนะ หรือว่าการเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นนะครับ ก็คือลองไปปรับดูนะครับ แบบที่ผมปรับนะ อันนี้ให้ดูได้เลยครับว่าไม่มีหน่วงเลยนะครับ ไม่มีแหลกนะที่อัดจอไปด้วย อัดคลิปไปด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดโปรแกรมอัด 2 อันนะครับ เนี่ย ดูได้เลยนะครับ FPS จะตกเหลือที่ประมาณ 40 มี 40 บ้างนะครับ แต่หลักๆอยู่ที่ 50 ถึง 70 นะครับ แต่คือแหลกไหมไม่แหลกนะครับ แล้วก็ดูนะ โอ้โห แสงเงาแบบภาพ ultra นะ ใครอยากเล่นภาพ ultra แล้วแบบสวยๆ ดูอรรถรสของภาพของแสงของสีนะครับ คือแบบความเงาความละมุนของหญ้านะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ แบบสุดยอด แล้วก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามหรืออยากให้ทำเกี่ยวกับคลิปความรู้อะไรด้านไหนก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะมาบอกนะครับ ขอบคุณครับผม